สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ คณะผู้ตรวจประเมินสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเข้าตรวจประเมินอาคาร ห้าสิบเอ็ด ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปประกอบการพิจารณาตัดสินรางวัลสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ระดับประเทศค่ะ
คณะผู้ตรวจประเมินจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเข้ารับฟังข้อมูลและตรวจสอบผลการดำเนินงานโครงการสำนักงานสีเขียวของอาคาร ห้าสิบเอ็ด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่จากพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในอาคารเพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ประกอบการพิจารณาตัดสินรางวัลสำนักงานสีเขียวระดับประเทศ สำหรับอาคาร ห้าสิบเอ็ด เป็นหนึ่งในอาคารที่ PEA ส่งเข้าขอการรับรองสำนักงานสีเขียวหรือ Green Office ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และในโอกาสนี้นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวทางการบริหารจัดการสำนักงานสีเขียวร่วมกับคณะผู้ตรวจประเมินจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อนำไปถ่ายทอดให้กับพนักงานสำหรับไปปรับใช้กับอาคารแห่งอื่นๆของ PEA ทั่วประเทศ ที่ผ่านมาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ส่งอาคารสำนักงานต่างๆทั่วประเทศเข้ารับการพิจารณารางวัลสำนักงานสีเขียวระดับประเทศมาแล้วต่อเนื่องสามารถลดกิจกรรมที่ก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกจำนวนมากพร้อมมุ่งสู่การปรับตัวเข้าสู่การเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคมอย่างยั่งยืน
การส่งอาคาร ห้าสิบเอ็ด เข้ารับการพิจารณารางวัลสำนักงานสีเขียวในปีนี้นั้น จะเป็นต้นแบบในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับสังคม และยังเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับพนักงาน PEA เล็งเห็นถึงความสำคัญของการลดของเสียจากการปฏิบัติงาน เพื่อให้ประเทศไทยของเรานั้น มุ่งสู่การเป็นสังคมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ